าวนาไปภาวนาก็คือไปพิจารณา พิจารณาให้เข้าใจ ความรู้คืออะไร ความจำคืออะไร สัญญาคืออะไร ปัญญาคืออะไร สติคืออะไร สมาธิคืออะไร ลักษณะมันเป็นยังไง
อืม
รู้เท่าทันเป็นยังไง รู้ล่วงหน้าเป็นยังไง
พระอาจารย์เจ้าคะต้องรู้ตัวมันกับอาการมันด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ต้องรู้ตัวมัน รู้อาการมัน รู้ลักษณะของมัน เห็นมันเกิดขึ้น
เจ้าค่ะ
เห็นมันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา ในความรู้สึกของเรา เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมัน การเปลี่ยนแปลงไปของมัน เห็นประโยชน์ของมัน เห็นโทษของมัน เพราะว่าการเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยมันจะมีทั้ง 2-3 ลักษณะ ถ้าเป็นกิเลส ถ้าเป็นอกุศลธรรมเกิดขึ้น มันก็จะนำไปสู่โทษ นำไปสู่ความผิด นำไปสู่ความไม่ดีไม่งาม นำไปสู่ความไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม แล้วก็เกิดอกุศล นำไปสู่ความเดือดร้อน ความวุ่นวาย อันนี้ลักษณะของอกุศลธรรม เราก็เห็นมันเกิดขึ้น ความโกรธมันเกิดขึ้นเป็นยังไง ความโลภเกิดขึ้นเป็นยังไง ความหลงเกิดขึ้นเป็นยังไง ความอิจฉาริษยาพยาบาทเกิดขึ้นเป็นยังไง ความขี้เกียจขี้คร้านเกิดขึ้นเป็นยังไง ความอ่อนแอท้อแท้ ไอ้ต่างๆกันเนี่ยก็เรียกว่าคำพูดต่างๆนี่แหละเราเอามันเกิดขึ้นจากใจของคนทั้งนั้นแหละ ความเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นเป็นยังไง